ยามสายของวัน พระอาทิตย์ทอดแสงอ่อนลงบนทุ่งนาที่เขียวชอุ่ม ละออนั่งอยู่ที่ปลายนาเพียงลำพัง เส้นผมที่ดำขลับยาวสลวยของเธอนั้น สะท้อนแสงแดดจนดูงดงาม แต่ใบหน้ากลับไร้ซึ่งรอยยิ้ม สายตาของเธอกลับจ้องมองออกไปไกล ราวกับพยายามจะหลีกหนีจากความจริงบางอย่างที่หลอกหลอนอยู่ในหัวใจ ครั้งหนึ่งชีวิตของละออเคยดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เธอมีสามีอย่างวิทย์ ผู้ชายที่ขยันทำงานและรักครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่เธอเลือกนั้นกลับทำลายทุกอย่างลงในชั่วพริบตา ละออแอบมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับอิดชายหนุ่มมาดเข้มที่ทำงานรับจ้างอยู่ในหมู่บ้านนั่นเอง ความรักต้องห้ามนั้นดึงดูดเธออย่างรุนแรงจนเธอลืมความถูกผิด เมื่อความลับแตก วิทย์จับได้ว่าเธอนั้นแอบมีชู้ ความโกรธของเขาเหมือนกับพายุที่ถาโถมใส่เธออย่างไม่หยุดหย่อน แต่สิ่งที่หนักหนาคือคำพูดสุดท้ายของเขานั่นเอง อ ถ้าออยากไปนักก็ไปเลย แต่อย่าหอบลูกไปด้วย ลูกจะไม่มีแม่แบบอ ละออตัดสินใจที่เลือกอิดชู้ของเธอ และปล่อยให้วิทย์อยู่กับลูกชายตัวน้อยวัยเพียงไม่กี่เดือน เด็กน้อยที่เธออุ้มท้องมานาน9 เดือน และควรจะได้เติบโตมากับเธอ แต่เธอนั้นกลับเลือกที่จะทิ้งเขาไว้ และเริ่มต้นใหม่กับชายอีกคน ที่นี่ต่างจากจังหวัดอันห่างไกล เธอคิดว่าชีวิตอาจสุขสงบมากขึ้น แต่กลับไม่ใช่เลย ความรู้สึกผิดกัดกินใจของเธออยู่ทุกวัน ทุกครั้งที่แสงแดดส่องกระทบผืนนา หรือเสียงนกร้องยามเช้า ละออเหมือนจะได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกที่เธอทิ้งไว้กับวิทย์ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง อิดเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ใกล้ๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ เสื้อผ้าหยาบกร้านเปื้อนดินจากงานไร่ ละออ มัวแต่นั่งเหม่ออะไรอยู่ ไม่คิดจะช่วยงานกันบ้างหรืออย่างไร อิดถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ละออสะดุ้งเล็กน้อย เธอก้มหน้าหลบตา พี่จ๊ะ ฉันก็แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะจ๊ะ เหนื่อยอย่างนั้นเหรอ เธอน่ะสบายจะตายอยู่แล้ว ลูกก็ไม่ต้องเลี้ยง ไม่ต้องทำอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อน มีพี่คอยดูแลทุกอย่างแล้วแท้ๆ ยังจะมาบ่นอีกเหรอ คำพูดของเขาเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจของละออ พี่อิดจ๊ะ ฉัน เธอพยายามจะพูดต่อ แต่เขาโบกมือห้าม เหมือนกับไม่ต้องการฟังอีกแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายจะมีคนมา เธอก็ทำตัวดีๆเข้าไว้ล่ะ อย่าให้เขารู้ว่าเราทุกข์ยากลำบากแค่ไหน เข้าใจไหม ละออพยักหน้าอย่างว่าง่าย แต่ในใจกลับเหมือนถูกโซ่ตรวนหนักๆรัดไว้ เธอคิดถึงลูกน้อยของเธอมากในตอนนี้ เขาจะเป็นอย่างไรบ้าง จะร้องไห้หาแม่หรือไม่ เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆหม่น นี่หรือคือชีวิตที่เธอนั้นเลือกเองกับมือ ชีวิตที่เธอหวังว่าจะดีขึ้น แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันลบเลือน ยามบ่ายวันนั้น บ้านหลังเล็กกลางทุ่งนาที่ละออและอิดอาศัยอยู่ก็มีแขกมาเยือน แขกที่ไม่คาดฝันจนทำให้ละออรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ดังขึ้น อิดเปิดประตูต้อนรับชายคนหนึ่ง เขาแต่งตัวเรียบง่ายแต่ดูภูมิฐาน ดวงตาคมกริบแฝงด้วยความสงสัยและความเคร่งขรึม พี่วิทย์ ละออพึมพำเสียงแผ่ว เธอแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าผู้ชายที่เธอทิ้งไว้ข้างหลังจะมายืนอยู่ตรงหน้าในวันนี้ วิทย์เดินเข้ามาอย่างมั่นคง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ละออ เหมือนจะสำรวจเธอทุกอณู ความเงียบครอบงำห้องเล็กๆ จนแทบจะอึดอัด ละออ เธอคงไม่คิดว่าพี่จะมาตามหาหรอกใช่ไหม เสียงของวิทย์ดังขึ้น นิ่งเรียบ แต่ความนิ่งนั้นกลับแฝงไปด้วยความเจ็บปวด ละออไม่กล้าสบตา เธอก้มหน้าหลบ แค่ได้ยินเสียงเขาก็เหมือนทุกความผิดที่พยายามลืม กลับมาทับถมเธออีกครั้ง อิดที่ยืนอยู่ข้างๆ มองสถานการณ์ตรงหน้าด้วยท่าทีไม่พอใจ เขาเท้าเอวมองวิทย์อย่างท้าทาย มีอะไรก็รีบพูดเถอะ ละออไม่ได้เป็นเมียแกแล้ว อย่ายุ่งกันอีกเลย จริงเหรอ วิทย์ตอบกลับด้วยเสียงเรียบ งั้นเธอก็คงไม่อยากรู้สินะ ว่าลูกชายเป็นยังไงบ้าง คำพูดนั้นทำให้ละออเงยหน้าขึ้นมาทันที น้ำตาที่เธอกลั้นไว้อย่างยากลำบากไหลลงมาในทันที พี่วิทย์จ๊ะ พี่พูดว่ายังไงนะจ๊ะ ลูกเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่ วิทย์มองเธอด้วยสายตาที่เยือกเย็น แต่ก็แฝงไปด้วยความเวทนาไว้ลึกๆ เด็กตัวแค่นั้นต้องโตมาโดยไม่มีแม่ เขาร้องไห้ทุกคืนถามหาเธอ ละออ พี่ควรจะตอบลูกว่ายังไง ว่าแม่ของเขาอยู่ที่ไหน คำพูดนั้นเหมือนมีดเล่มใหญ่ที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของละออ เธอพยายามหาคำพูดตอบ แต่ไม่มีคำใดออกจากปากเธอเลย แล้วแกคิดว่าจะพาละออกลับไปอย่างนั้นหรอ อิดพูดแทรกขึ้นมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ละออน่ะเลือกฉันแล้ว เธอทิ้งแกและลูกมาเอง เพราะฉะนั้นกลับไปเถอะ อย่ามายุ่ง เลือก เลือกอย่างนั้นหรอ วิทย์หัวเราะเบาๆ แต่แววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความดูถูก ละออ เธอเรียกสิ่งนี้ว่าการเลือกอย่างนั้นหรอ เธออยู่กับคนแบบนี้แล้วมีความสุขจริงๆไหม ละออก้มหน้าลงอีกครั้ง น้ำตาไหลพราก เธอไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนั้นอย่างไร ชีวิตที่เธอคิดว่าจะดี กลับเต็มไปด้วยความอ้างว้างและความเสียใจ พี่ไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอร้องให้เธอกลับไปหรอกนะ พี่แค่อยากให้เธอรู้ว่าลูกยังรอแม่ของเขาอยู่เสมอ ถ้าเธอยังมีหัวใจก็ลองคิดดูว่าจะทำยังไงต่อไป วิทย์พูดจบก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งละออไว้กับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ อิดมองตามวิทย์ด้วยสายตาไม่พอใจ เขาหันกลับมาพูดกับละอออย่างห้วนๆ ละออ อย่าไปใส่ใจมันเลย มันก็แค่คนขี้แพ้ ชอบมาตอแย แต่ละออไม่ได้ฟังคำพูดของอิดอีกแล้ว หัวใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของลูกที่วิทย์พูดถึง ความรู้สึกผิด ความรักและความสับสนตีกันจนเธอนั้นแทบไม่อาจรับมือได้ เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้อง มองออกไปที่ทุ่งนาใกล้สุดลูกหูลูกตา แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนเธอนั้นอยู่ในกรงขังที่มองไม่เห็นทางออกเลย แสงแดดยามบ่ายส่องแสงจ้า ลมร้อนพัดผ่านทุ่งนาเสียงแผ่วเบา วิทย์ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่หน้าบ้านไม้หลังเล็ก สายตาของเขามองละออ ราวกับกำลังรอคำตอบ ละออสูดลมหายใจลึกข่มความสับสนไว้ในใจ ก่อนที่จะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เธอพยายามทำให้มั่นคงมากที่สุด พี่วิทย์ พี่กลับไปเถอะนะจ๊ะ ฉันเลือกแล้ว ฉันเลือกที่จะอยู่กับพี่อิด ชีวิตของฉันตอนนี้มันก็ดีมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่อย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยนะจ๊ะ ดวงตาของวิทย์ฉายแววผิดหวังเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและนิ่งเรียบ เขาพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนกับยอมรับในคำพูดของละออ แกได้ยินแล้วใช่ไหมล่ะ ไป ออกไปจากบ้านของฉัน อย่ากลับมาอีกล่ะ คนไม่มีปัญญาเลี้ยงเมียตัวเอง ยังกล้ามาโวยวายแบบนี้ ละออไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอเพียงแค่มองแผ่นหลังของวิทย์ที่เดินลับไปจนลึกเข้าไปในทุ่งนา เธอก้มหน้าลงกลั้นน้ำตาอย่างยากลำบาก แม้ปากจะพูดว่าเธอนั้นเลือกแล้ว แต่ในใจกลับเหมือนมีบางอย่างที่กำลังพังทลาย ชีวิตของละออและอิดในแต่ละวันนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก รายได้เพียงน้อยนิดจากการรับจ้างทำไร่ทำสวน ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างสุขสบาย อิดจึงเริ่มเปลี่ยนไป เขามักจะพานหาเรื่องละออเวลาที่เหนื่อยล้าหรืออารมณ์เสีย และละออเองก็เริ่มไม่อาจทนคำพูดหยาบคายเหล่านั้นได้อีกต่อไปแล้ว ทำไมต้องมาทนอยู่แบบนี้ด้วยวะ นางนี่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่แบกภาระเพิ่ม อิดตวาดขึ้น ขณะที่นั่งกินข้าวที่มีเพียงไข่เจียวและข้าวเปล่า ละออโต้กลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ยอมแพ้ นี่พี่ ฉันก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะ คิดว่าฉันไม่ทำงานอย่างนั้นหรอ ฉันก็ออกไปช่วยพี่ทุกวันอยู่นี่ไม่เห็นหรือยังไง ช่วย ช่วยอะไรล่ะ แค่ทำเหมือนจะทำ แต่ฉันไม่เห็นจะทำจริงๆเลย อิดตวาดกลับ การทะเลาะกันกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน บ้านที่ควรเป็นที่พักพิง กลับเต็มไปด้วยเสียงโต้เถียง และความเครียดที่ไม่มีวันจบสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ละออและอิดเดินกลับมาจากสวนหลังจากรับจ้าง แม้จะเป็นยามเย็น แต่แดดก็ยังร้อนระอุ อิดหิ้วจอบพาดบ่า ขณะที่ละออนั้นเดินตามหลังอย่างอ่อนล้า ขณะเดินผ่านทางลูกรังที่ทอดยาว มีบางอย่างสะท้อนแสงอยู่ข้างทาง อิดหยุดเดิน ก้มลงไปเก็บสิ่งนั้นขึ้นมา มันคือกระเป๋าสตางค์สีดำที่ดูเก่าและหนา อะไรนะจ๊ะพี่ ละออถามพลางกับขยับเข้าไปดูใกล้ๆ อิดเปิดกระเป๋าสตางค์ออก และทั้งสองก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อพบว่าในนั้นมีเงินปึกใหญ่เรียงกันอยู่นั่นเอง เอ้ย นี่มันอะไรกันอะดูสิ เงินเป็นหมื่นเลย อิดอุทานด้วยความตกใจและมือของเขาเริ่มสั่นเทา ละออเองก็มองเงินในมือของสามีด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน พี่พี่จ๊ะ นี่มันเงินของใครกัน จะเก็บไว้จริงๆเหรอจ๊ะ มันจะดีเหรอจ๊ะพี่อิด แม่หนังนี่ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ เอาไปส่งตำรวจให้เจ้าของงั้นเหรอ แกคิดว่าเขาจะตามหาจริงๆอย่างนั้นเหรอ แล้วเราล่ะ เราที่เป็นคนเก็บได้น่ะ อิดพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโลภ นี่มันเป็นโชคของเรา พระเจ้าส่งมันมาให้เราใช้แก้ปัญหายังไงล่ะนางโง่ ละออเงียบไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความลังเล เงินจำนวนมากนี้ เงินจำนวนนี้มากพอที่จะช่วยให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น แต่เธอก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่ของพวกเขาเลย พี่จ๊ะ แล้วถ้ามีคนมาตามหาล่ะจ๊ะ ละออพยายามจะพูด แต่ถูกอิดผู้เป็นสามีตัดบทไปเสียก่อน โถเว้ย ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันอยู่กับเรา หรือเธอจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างลำบากเหมือนเดิมล่ะ คำพูดของอิดทำให้ละออนิ่งเงียบลงอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าทางเลือกที่เธอจะทำต่อไปนี้จะนำพาเธอไปสู่อะไรบ้าง เช้าวันใหม่ที่ควรจะเงียบสงบ กลับกลายเป็นฝันร้ายสำหรับละออ เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมสูงของหญิงสาวที่ไม่คุ้นหน้า เสียงนั้นดังมาจากห้องโถงของบ้าน เธอรีบเดินออกจากห้องนอนเล็กๆของตัวเอง และสิ่งที่ทำให้เธอตกตะลึงจนพูดไม่ออกนั้น หญิงสาวร่างบางในชุดกระโปรงสีสดใสนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าตัวหนึ่ง ท่าทางของเธอนั้นหยิ่งผยองเป็นอย่างมาก ใบหน้าที่แต่งแต้มไปด้วยเครื่องสำอางจัดจ้าน หันมายิ้มเยาะให้เธอ ส่วนอิดสามีของเธอนั้นก็นั่งอยู่ข้างๆ กำลังหัวเราะพลางกับเทเหล้าลงในแก้วให้กับหญิงสาว พี่อิดจ๊ะ นี่มันอะไรกันจ๊ะพี่ ละออถามด้วยเสียงสั่น เธอไม่อาจเชื่อได้ว่าสามีของเธอนั้นจะพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในบ้าน อิดเงยหน้าขึ้นมามองเธอด้วยสายตาที่เย้ยหยัน นี่ตุ๊กตาไง เมื่อคืนพี่ไปเจอเธอที่ร้านเหล้าก็เลยชวนมานอนด้วยกัน พี่จ๊ะ แต่นี่บ้านของเรา แล้วพี่จะมาชวนเธอมาอยู่ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ละออถามอีกครั้ง เสียงของเธอเริ่มสั่นทั้งความโกรธและความหวาดกลัว ตุ๊กตาแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยัน นี่บ้านของเธองั้นหรอ กล้าพูดได้ยังไงว่าเป็นบ้านของตัวเอง นี่เป็นบ้านพี่อิดต่างหาก พี่อิดเป็นคนหาเงิน เธอมันก็แค่เกาะขาเขากินไม่ใช่หรือยังไง คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าละอออย่างแรง เธอหันไปมองอิด รอคอยว่าเขานั้นจะปกป้องเธอหรือไม่ แต่สิ่งที่ได้รับคือคำพูดที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม ก็จริงอย่างที่ตุ๊กตาว่านั่นแหละ เงินทั้งหมดพี่เป็นคนหามา เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรที่นี่หรอกนะ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไปสิ แต่ออกไปแค่วิญญาณละกัน คำพูดของอิดเหมือนกับคำขู่ที่บีบหัวใจของละออ เธอรู้ว่าอิดถือเงินทั้งหมดอยู่ และเขาไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงกับเธอ หากเธอทำอะไรที่ผิดใจเขานั่นเอง ตุ๊กตายิ้มเยาะและเอนตัวพิงอิดอย่างสนิทสนม ผู้ชายดีๆแบบนี้ เธอรักษาไว้ไม่ได้ ก็ปล่อยให้คนอื่นเขาดูแลเธอนะ ละออรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าของเธอ เธอหมดสิ้นทั้งศักดิ์ศรีและอิสระ เธอถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยความกลัวและความยากจน และในตอนนี้เธอไม่เห็นหนทางที่จะหลุดพ้นเลย ในคืนที่เงียบสงัด ละออนั่งอยู่ในมุมห้องเพียงลำพัง น้ำตาไหลพรากขณะคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา เธอเคยคิดว่าการที่หนีมากับอิดจะทำให้เธอนั้นมีความสุขมากขึ้น แต่สิ่งที่เธอได้คือความทุกข์และความอับอาย เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็เริ่มตระหนักได้แล้วว่า เธอจะไม่ทนอีกต่อไป เสียงหัวเราะคิกคักของตุ๊กตาดังลอยมากระทบหูของละอออีกครั้ง เสียงนั้นเป็นเหมือนเข็มแหลมคมที่กรีดหัวใจของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่เธอนั่งขัดพื้นอยู่ครัว เธอเหลือบมองไปที่โต๊ะไม้เก่ากลางบ้าน ที่ตอนนี้ตุ๊กตากำลังนั่งพิงอิดอย่างสนิทสนม พี่อิดจ๊ะ น้ำส้มที่พี่ซื้อมาเมื่อวานละจ๊ะ ฉันอยากดื่มจังเลยจ้ะพี่ ตุกตาเอ่ยเสียงอ้อนขึ้นมา ก่อนจะหันไปยิ้มเยาะใส่ละออที่กำลังทำความสะอาดอยู่ ละออ ไปหยิบน้ำส้มมาให้ตุกตาสิ อิดสั่งเสียงดังโดยไม่แม้แต่จะหันมามองเธอเลย ละออฝืนกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความโกรธและความน้อยใจแล่นพล่านเข้ามาในใจของเธอ เธอไม่ต่างอะไรจากคนรับใช้ในบ้านของตัวเองอีกแล้ว ทุกคนในที่นี้ล้วนไม่เห็นหัวของเธออีกต่อไป เมื่อเดินไปหยิบน้ำส้มที่ตู้เย็น เธอหันไปเห็นขวดยาแก้ท้องเสีย ซึ่งยานี้หากกินผสมกับน้ำอาจทำให้เสียชีวิตได้ ครู่หนึ่งเธอจึงหยุดนิ่ง ราวกับมีเสียงในหัวกระซิบว่า แค่ให้เธอเข็ดบ้าง ทำให้เธอรู้สึกว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง เธอจึงตัดสินใจเทน้ำส้มลงในแก้ว และเทยาลงไปจนหมดขวด ละออวางแก้วน้ำส้มลงตรงหน้าของตุ๊กตา นี่จ้ะน้ำส้ม ดื่มให้หมดนะจ๊ะ จะได้สดชื่น เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ประชด แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความริษยา ตุ๊กตาหยิบแก้วขึ้นมา ดื่มรวดเดียวจนหมด น้ำส้มนิดอร่อยจังเลยนะจ๊ะพี่อิด เธอพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังขึ้น ไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้น ตุ๊กตาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอกุมท้องตัวงอ ใบหน้าซีดเผือด พี่อิดจ๊ะ ฉันไม่ไหวแล้วจ้ะพี่ ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะ ฉันปวดท้องมากเลยจ้ะพี่ ตุ๊กตา เป็นอะไรไปน่ะ อิดรีบเข้ามาประคองเธอที่ล้มลงกับพื้น ละออยืนอยู่ใกล้ๆ มองภาพนั้นด้วยความตกใจ เธอไม่ได้ตั้งใจให้มันแย่ถึงขนาดนี้ เธอแค่ต้องการให้ตุ๊กตาท้องเสียเพียงเท่านั้น พี่อิดจ๊ะ พี่ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ ฉันก็แค่ ละออพยายามอธิบาย แต่คำพูดของเธอนั้นถูกตัดขาดด้วยเสียงคำรามของอิด นี่ละออ เธอทำอะไรของเธอลงไปน่ะ ฝีมือเธอใช่ไหม อิดอุ้มร่างตุ๊กตาที่หมดสติขึ้นมาพาดบ่า เขาวิ่งออกไปจากบ้านเพื่อพาเธอไปหาหมอ ปล่อยให้ละออยืนอยู่คนเดียวในบ้าน น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม ทั้งกลัว ทั้งเสียใจ แต่ลึกๆ เธอก็รู้ว่าเธอนั้นเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ตุ๊กตาสิ้นใจภายในคืนนั้นเอง ทำให้อิดโกรธแค้นละออเป็นอย่างมาก เมื่อเขากลับมาถึงบ้านในเช้าวันถัดไป ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและดวงตาที่แดงก่ำ ละออรีบวิ่งเข้ามาหาอิดผู้เป็นสามี พี่อิดจ๊ะ พี่ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะพี่ ฉันสาบานได้เลยนะจ๊ะ พอได้แล้ว เธอไม่ใช่คนที่ฉันไว้ใจอีกต่อไป ออกไปจากบ้านของฉันซะ พี่ พี่จ๊ะ แต่นี่มันบ้านของเรานะจ๊ะพี่ ฉันทิ้งทุกอย่าง ฉันทิ้งลูก ทิ้งพี่วิทย์เพื่อมาหาพี่ พี่จะไล่ฉันไปแบบนี้เหรอจ๊ะ ใช่นะสิ ฉันจะไปทนอยู่กับคนที่ฆ่าคนอื่นตายได้ยังไงล่ะ คำพูดนั้นเหมือนตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่าง ละออรู้ดีว่าตอนนี้เธอไม่มีที่ไป ไม่มีเงิน ไม่มีครอบครัว และไม่มีใครเหลืออยู่ในชีวิตอีกต่อไปแล้ว ส่วนอิดที่เคยใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยกับเงินในกระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้ ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่หมดตัว เงินที่เขาเคยคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น กลับหายวับไปในพริบตา เวลาผ่านไปหลายเดือน อิดยังคงจมอยู่กับความทุกข์และความเสียใจที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ส่วนละออที่เคยคิดว่าชีวิตใหม่จะพาเธอไปสู่ความสุข ตอนนี้ทำให้เธอกลับกลายเป็นเพียงคนไร้บ้าน ที่ไม่มีทั้งอนาคตและความหวังอีกต่อไป